สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องสวนอิ่มพร้อมสุขพามาเพาะเมล็ดผักสลัดกันนะคะ ก็มีหลายพันธุ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Green Oak Red Oak Mini Cos นะคะ ซึ่งสำหรับภาชนะที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นตะกร้านะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนมีเป็นตะกร้าหรือว่าเป็นถ้วยก็สามารถเพาะได้เช่นกันนะคะ และสำหรับดินที่ใช้ก็จะเป็นสูตรดินที่ทำไว้คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นนะคะคลิปให้ดูนะคะว่าใช้ดินสูตรไหน ข้อดีสำหรับการปรุงดินเพาะเมล็ดเองเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดต้นทุนในเรื่องของการใช้พีทมอสไปได้เยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมการเพาะเมล็ดกันเลย นี่นะคะ แล้วก็จะมีเพาะไว้ในถ้วยเล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะ ก็โดยรวมตรงนี้ก็ประมาณ สามร้อย กว่าต้นนะคะ ก็มีเพาะเผื่อไว้ด้วย เพราะว่าบางทีเมล็ดไม่สมบูรณ์เขาก็จะไม่ขึ้น เมล็ดเสียเขาก็จะไม่ขึ้นนะคะ ก็สุดท้ายเราก็สเปรย์น้ำแบบนี้นะคะ สเปรย์น้ำลงในถาดเพาะที่เราเพาะไว้นะคะ สเปรย์ให้ทั่วเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราสเปรย์น้ำทั่วครบทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็นำถุงพลาสติกนะคะ นำถาด มาใส่ไว้แบบนี้นะคะ เพื่ออบไว้ ก็เอาไว้ในร่มนะคะ สองคืน ในคืนที่สามเนี่ย เราก็นำเขานะคะ มารับแดดอ่อนๆนะคะ เพื่อให้ต้นเนี่ย ลำต้นของเขาเนี่ย ยืนต้นแล้วก็ไม่ยืดนะคะ แล้วก็เช็คความชื้นปกติเลย ถ้าแห้งเราก็สเปรย์น้ำเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ในวันถัดไปเราก็ไม่ต้องใส่ถุงแล้วนะคะ เราก็เอาเขามารับแดดแล้วก็เช็คความชื้นตามปกตินะคะ นี่นะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะทำการแยกนะคะ ผักสลัดลงถาดเพาะนะคะ ก็โดยปกติแล้วเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเออบางสายพันธุ์เนี่ยเขาโตเร็วหรือว่าเขาโตช้านะคะ บางต้นเขาอาจจะแข็งแรงยืนต้นก่อน บางต้นเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงนะคะ เราก็เลือกต้นที่เขาใบใหญ่ๆ ต้นที่เขาโตแล้วเนี่ยมาแยกลงถาดหลุมนะคะ ซึ่งถาดหลุมเนี่ยดินในถาดหลุมเนี่ยก็จะใช้ดินสูตรเดียวกันกับที่เพาะต้นอ่อนเลยนะคะ ที่ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มปลูกผักนะคะ แล้วก็ยังไงคลิปหน้าทางสวนมีความรู้ดีๆอะไรมาแบ่งปันกันอีก ก็ยังไงฝากติดตามและเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ